สวัสดีครับ Ford Fit Ford Buddy นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อน Fiesta EcoBoost นะครับ ทุกท่านที่ประสบปัญหาในเรื่องเกียร์นะครับสำหรับ FORDBUDDY นะครับก็จะนำเสนอในราคาเหมาจ่ายนะครับ ในการซ่อมชุดคลัตช์นะครับ ชุดก้ามปูนะครับ และก็ลูกปืนกดเกียร์นะครับ เป็นแพ็กเกจนะครับในการเปลี่ยนไส้ในทั้งสามส่วนนี้นะครับ ไม่ว่าท่านจะไปโดนน้ำมาก็ดีนะครับ เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานก็ดีนะครับ เราจะนำเสนอในราคาเหมาจ่ายนะครับ เพียง สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ก็คือเหมารวดเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็คือยังไม่รวมในส่วนของกล่องเกียร์นะครับ คือ ที ซี เอ็ม ควบคุมเกียร์นะครับ ซึ่งในรถรุ่นนี้ ก็คงยังไม่หมดประกันนะครับ เราจึงไม่ไม่ขอกล่าวถึงในส่วนของกล่องคุมเกียร์หรือ ที ซี เอ็ม นะครับ ฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ